นะเขาบอกว่า NSR ไม่แรงครับ
ผมว่าถ้าคุยเรื่องกติกานะถ้ากติกาแบบ SS เนี่ยผมว่า NSR สู้ได้สบาย คันนี้ผมว่าน่าอยู่ประมาณไม่เกิน80โลอะ
ล้อนะล้อแม็ก
ล้อ RS 125ตัวก้านตรงนะครับ
สวัสดีครับ EstMotoThailand แอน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  แอน สวัสดีครับ EstMotoThailand ครับ วันนี้พีเอสอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ วันนี้มางาน Meeting 2T หาดใหญ่ครั้งที่1นะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับนาราม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมอยู่กับนารามสวัสดีครับนาราม
ครับผมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
มาถึงหาดใหญ่แต่ยังไม่ถึงจริงๆครับ
ครับ
จริงๆมาถึงหาดใหญ่ต้องไปที่ไหนครับนาราม
<laughs> ครับครับ ก็ ผมอยู่อำเภอเมืองอะนะผมก็ไม่รู้กันอยู่ที่อะไรยังไงต้องถามน้องๆก็
อ๋อ ใช่เลยครับนะ
<laughs> ใช่
ดูหน้าไม่ใช่นะครับนะ <laughs> หยอกหยอกครับนะหยอกครับ
<laughs> ก็ทีมงานกันนะไม่เป็นไรครับก็ดูแลกันได้ครับ
นารามครับคันนี้เป็นเจ้าตัว NSR ตัวไหน
RR ครับ RR ตัว
รหัส RR
ไฟกลมครับ ตัวตากลม
นี่คือสไตล์รถรอบ
ใช่ครับใช่ครับ รอบ รถในตำนาน
ก็มา
ใช่
นะเขาบอกว่า NSR ไม่แรงครับ
ผมว่าถ้าคุยเรื่องกติกานะถ้ากติกาแบบ SS เนี่ยผมว่า NSR สู้ได้สบาย
สบาย
ใช่สบายเลย
ไม่ใช่อย่างที่มโนกันแน่นอน
ใช่ครับสบาย
มันอยู่ที่คนทำนะ
ผมมั่นใจใช่ครับ
คันนี้ประวัติมาเป็นมายังไงครับนะ สั้นๆ ขอ1 นาทีเลย
ผมเคยอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปรู้จักกับเฮียชิงจอเจริญยนต์นะครับก็ไปได้สัมผัสกับรถรอบรถแข่งมาก็มีความรู้สึกว่าใจมันรักตั้งแต่สมัยวัยรุ่นตั้งแต่ซิ่งรถ
ครับนะ ครับ
แว้นรถอะไรเนี่ยผมก็เป็นแก๊งหัวหน้าแก๊งมาตลอด
ผ่านมาหมดแล้ว
ใช่ก็เลยไปอยู่เฮียชิงแกก็พาผมไปทำรถไปทำนู่นนี่นั่นไปเป็น ดูแลรถเป็น mechanic ของรถ
ครับ
จนได้ไปดูแลรถอนุชานาคเดือนศรีสมัยนั้นก็คือ NSR เบอร์30สมัยนั้นอนุชานาคเดือนศรีคือน้องซุปเนี่ยจะขี่ เกรด B อยู่ป้ายแดง
ครับ
แต่สามารถปีนไปอยู่กับป้ายดำได้ก็คือเกรด A
ครับ
ก็ไล่กับ พี่ดิเลกตัวไทยนะครับ
ดิเลกอาชาวงศ์
ใช่กลับไป ไอ้บอลเนี่ยบอลแล้วก็พวกเนี้ยพี่ทู
ครับผม
นะตัวเป็นรัฐเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมใจมันรัก พอใจมันรักปุ๊บเนี่ยพอผมกลับมาอยู่ใต้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่า เราหมกฝังมากับตรงนี้ ก็เลยทำรถขึ้นมา
แล้วนารามทำไมต้องเป็น NSR ครับตอนนั้นคือ maintenance ให้กับทีมนักแข่งคือ
ใช่
NSR เหมือนกัน
ใช่ฮอนด้าอย่างเดียวเลย
โอ
ฮอนด้าเลยคือตระกูลฮอ้นด้าผมอยู่หมดเลย
คนบ้าไม่ไปอยากเป็นคนดี
<laughs> ใช่ ผมไม่ข้ามรุ่นเลยผมไม่ไปเลย
ครับผม ก็เลยเป็นที่มาของคันนี้
ครับ
นะคันนี้ใช้แข่งมานานยังครับ
ผมหยุดมานานแล้วนะเรื่องแข่งแล้วก็มันหาดใหญ่เนี่ยมันมีแข่งที่31เว ก็มีน้องๆชักชวนเพื่อนฝูงก็เอ้ยเพื่อนมาหน่อยนู่นนี่นั่นก็เลยเอ๊ะตั้งนิดตั้งหน่อย
ครับ
ก็เลย รถเนี่ยคันนี้เป็นรถของน้าผมก็ไปซื้อมา10,000
ครับ
สภาพก็ยังขี่ได้ ก็รื้อหมดเลย รื้อมาก็ เปลี่ยนล้อก้านตรงอะไรเนี้ยก็จัดทำหมดเลย
ให้มันเป็นสไตล์รถรอบ
ใช่
นาราม
ครับ
สภาพ NSR ผมดู body มันใหญ่มาก
ครับ
ตอนนี้มันเป็นรถรอบแล้วระเบิดของออกไปน้ำหนักมันหายไปเยอะไหมนะ
เยอะเยอะเยอะคันนี้ผมว่าน่าอยู่ประมาณไม่เกิน80โลอ่ะ
ข้าวสารกระสอบครึ่งๆจริง
ใช่ใช่ไม่เกิน80โลผมมั่นใจใช่
ท่านผู้ชมดู body นะ
ครับ
ดู body เขาดูใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนัก
ครับ
นะบอกว่าแค่ประมาณ80โล
ใช่
นิดๆรวมคนขับแล้ว
ลงมันกลับแล้วกติกาที่ผมไปแข่งไทยแลนด์เมื่อที่3 ปีที่ผ่านมา มันอยู่ที่วัน120รวมทั้งคนขับ
น้าขับเองหรือเปล่า
ขับเองครับผม ขับเองใช่ใช่
ใช่เลยนะ ตอนนี้ตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ครับนะ
74วัน74ครับ ใช่วัน74 74 15งั้นแหละ
ครับ
ก็รวมทั้งรถแล้วประมาณอยู่ไม่เกิน120ก็เป๊ะพอดีเลย
สุด
ได้มาตรฐานเลย
จัดประหลัดบอก
ครับ
มาดูภายนอกครับตุ่นมอดนี่คือเป็นงาน
<laughs>
ขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่
ไฟเบอร์หล่อ
ใช่ไม่หล่อครับ
ครับผมอยากจะขอบคุณใครไหมครับนะตรงนี้บอกในรายการได้เลย
ผมก็ต้องขอบคุณเยชิงแล้วก็พี่เพียวนะครับที่ว่าอยู่ในทีมงานของเยชิงนะครับ
ครับ
ชอเจริญยนต์
ครับนะ
จัดทำให้ผมทุกอย่างผมต้องการอะไรเพื่อนส่งให้หมดทุกอย่างเลย
กราบขอบคุณมาณโอกาสนี้
ใช่ใช่ขอบคุณมากเลย
เรามาดูของแต่งเล็กๆน้อยๆมาดูงานไล่เบา
ครับครับผม ครับ
มาดูแกจอครับอันนี้เป็นงาน CNC ใหม่แล้วฮะ
ใช่ใช่ CNC ครับตัวนี้เป็น CNC
เป็นหลุมเลยครับ
ใช่ ตัวนี้ปรับ วาล์วอะไรได้หมดเลย
ยังได้ปกติ
ได้ปกติครับ มันเป็นตัว RS 125 ปี 2006 ครับ
ครับชุดแผงคอเลยฮะ
ทั้งหมดเลยท้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลัย น้ำไม่ติดกันสะบัดเลยเหรอ
คือการสะบัดเนี่ย ถ้าเป็นโค้งที่ว่าสนามยาวๆเนี่ยเราต้องส่งคนติด แต่บนสนามเล็กๆเนี่ยมันจะช้าในการเลี้ยว เวลาการพับรถเนี่ยมันจะช้ามากใช่ผมก็เลือกไม่ใช้เพราะว่าพอได้ระบบโช้คนี้มาเนี่ยความนิ่งมันจะเยอะมาก
ความหนืด ของเขา ได้ครับ
ไม่มีอาการเลยครับ
นะครับมาดูตรงนี้หน่อย
ครับ
เดิมๆเลยแห้งๆ
ครับ
แห้งๆแห้งแบบไล่เบาท่านผู้ชมคันนี้ไม่แรง
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าไม่ติดก็คือไม่แรง
<laughs>
เอาอีกแล้วขายของแล้วเดี๋ยวเขาจะด่าอีกนะอันนี้ผมทำมาแจกเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับผมครับ
150แผ่น
ครับ
เป็นงานตัดมือด้วยนะครับ
ครับผม
ติดแล้วเพิ่มพลังโม้80นะมันจะแรงขึ้นทันที
<laughs> ใช่ใช่
ติดสติ๊กเกอร์บ้าอะไรเพิ่มแรงม้าได้
ครับผม <laughs>
ท่านผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนี่คืองาน
ครับ
คาร์บอน
คาร์บอน
ครับ
ครับ
ล้อนะล้อแม็ก
ล้อ RS 125ตัวก้านตรงนะครับต
เบาแน่นีอน
ใช่บอลแน่นอน
ยางนี้เป็นยางสนามจ๋าเลยครับ
ใช่ครับยาง slick
ครับอย่ามาหาทำในสนามตอนหน้าฝนนะครับ แล้วเวลาหน้าฝนนะครับนะ
<laughs> ก็มียางฝนครับมียางฝนเปลี่ยน
ก็จะเปลี่ยนอีก
ใช่ใช่ก็ต้องไปตามฤดูกาลว่าสนามเนี่ยเราต้องใช้ยางยังไงอะไรยังไง เหมือนไทยแลนด์เนี่ยเราต้องใส่ หน้า110หลัง120แต่มันสนามภาคใต้เนี่ยหน้าแค่90ข้างหลัง110ก็โอเคแล้ว
ครับนะราม
ใช่
แล้วโครงอะครับนะราม
โครงนี้ก็เป็น body เดิมเลย
body เดิม
body เดิมเลยครับก็แค่
ไม่ได้ไล่เบาเลยนะฮะ
ครับบน power coat
แต่จะเบาตรงส่วนหน้าประมาณนี้ท่อแล้วครับนะราม
ครับ ท่อก็เป็น ของเยชิง SRC
HRC
ใช่
ยุคตรงรุ่นเลย
ใช่ตรงรุ่นเลยครับตรงสเปคเลย
ทอสูตรสมัยก่อนนะครับ
ใช่ใช่
ปลายมีเนียมแน่ของมันต้องมีนะครับ swing arm นะ
เดิม
เดิม
ครับเดิม
ระบบบเบรก
เมกเนี่ยจะเป็นไอ125ตัวนี้
ตัวนี้ข้างหน้านะครับ
ใช่ ข้างหน้าเหมือนกัน
Brembo
แมมโบครับ เป็น125หมดเลย
โช้คเป็น YSS นะครับ
เอสใช่ครับ
มี sub tank นะครับ ปรับ rebound ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามสไตล์ของ
หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำโค้งของ
รถรอบท่านผู้ชม อ่ะ
ตัว250
มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเตอร์รถรอบเขาไล่กันเท่าไหร่ครับในคลาส105อย่างเงี้ยฮะนะ
ใช่ ก็อยู่ที่สนามมันอยู่ที่สนามว่า เราจะ เหมือนภาคใต้เนี่ยส่วนมากจะอยู่ประมาณหน้า14หลังเท่าไหร่เนี่ยเราจะดู ตามสภาพแวดล้อม
เราเอาทางตรงเป็นหลักหรือทางโค้งเป็นหลักนะ
ทางโค้งเป็นหลัก
ทางโค้งเป็นหลัก
อัตราการ torque ออกจากโค้งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าสนามภาคใต้เรา
ใช่เพราะว่าทางตรงเนี่ยจะไม่ยาว แป๊บก็ถึงโค้งแล้วบางทีไม่ทันถึงเกียร์หกก็ถึงโค้งแล้วเพราะฉะนั้นการ torque เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมันไม่เหมือนไทยแลนด์
Thailand Circuit อีกแบบหนึ่ง
ไทยแลนด์นี่ ใช่ไทยแลนด์คือมันต้องสุดเกียร์เลย เพราะฉะนั้นไทยแลนด์นี่เราใช้หน้าอยู่ประมาณ10 15หรือ16
ครับผม
ใช่คือเอาปลายกันอย่างเดียวแต่เหมือนภาคใต้นี่คือเล่นต้นกันอย่างเดียวต้นกับกลาง
ครับ เหมือนสนามต้นนาหมิงอย่างเงี้ยโอ้ยโค้งเยอะมาก
ใช่คือถ้าเราไล่รถแบบปลายนะเรายิงเขาไม่ทัน
ครับ ไม่ทันจริงๆ
ใช่ไม่ทันแต่เหมือนไทยแลนด์ทันเพราะมันเล่นรอบปลาย แต่เหมือนภาคใต้นี่คือต้องยิงรอบอย่างเดียว
ผมเข้าใจแล้วมีนักแข่งบางคนที่ภาคใต้เหมือนช่างดำอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เอา125ไปแบก150
ใช่
มันเป็นเพราะจังหวะช่วงคืนโค้ง
คาน พับโค้งโล่งสารเนี่ย
มันง่ายกว่า
รถเล็กจะได้เปรียบการพลิ้วการเข้าโค้งเนี่ยมันจะ smooth กว่ารถใหญ่
ผมเข้าใจแล้วครับน้ารามเพราะทำไม
ครับ ครับ
อ๋อสเตอร์ก็ต้องมีส่วนด้วย
ใช่ใช่
น้าราม
ครับ
มีอะไรเสริมอีกไหม
<laughs> ก็ ต้องขอบคุณเฮียชิงนะครับ
ครับ
เป็นลูกพี่เก่า
ครับ
ที่ ดูแลผมมาตลอด
ถึงมีวันนี้ได้
ปรึกษาตลอดใช่ เครื่องทุกเครื่องผมมีเครื่องประมาณ4ตัวตอนนี้ ตัวนี้พังผมยกออกเลยยกใส่เครื่องใหม่เลย
โอ้โห โอ้โห
เกียร์พร้อมอะไรพร้อมยึดไฟพร้อมหมดทุกอย่าง
คือไปสนามนี้ต้องมี standby กี่เครื่องครับนะ
ใช่ ผมไปว่าไปสนามพาไป2เครื่อง
2 เครื่อง
รวมทั้งตัวรถและประมาณ3เครื่อง
โอ้โห
คือพอมีปัญหาปุ๊บยกเปลี่ยนเลย
ยกไม่ต้องมานั่งไล่อยู่
ใช่คือเราไม่มีเวลามาทำอ่ะ
ครับนะ
ครับคือยกอย่างเดียวเปลี่ยนอย่างเดียว
สุดจริงๆสุดจริงๆ
ใช่ใช่
ท่านผู้ชมอยากฟังเสียงไหมนะครับคันนี้
ครับ ครับ
ขอฟังเสียงได้ไหม
คือพอดีผมรีบมาเมื่อกี้ก็เลยลืมเอาน้ำมันมาขอโทษทีมงานด้วย
<laughs> ขอโทษท่านผู้ชมจริงๆครับขอโทษจริงๆครับ
ใช่ครับ ทีมงานถามหลายคนแล้วพี่ขอฟังเสียงหน่อยผมก็ลืมจริงๆรีบมากเมื่อกี้ความที่ว่าเร่งรีบกลัวมันจะมาไม่ทันกับพิธีกรไง
ครับผม
อะไรวันเนี้ยได้
อยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังจริงๆครับ
ครับ
เพราะ NSR เป็นรุ่นหนึ่งที่โดนกระแสคนเล่นรถว่า ถ้าไปสู้กับคลาสรุ่นอื่นนะสู้ไม่ได้แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ช่างในการไล่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มันไม่ใช่ตรรกะ 100% ว่าจะไปเชื่อมั่นอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่
ครับผมประมาณนี้
NR เป็นรถที่ทำยาก
นะ ใช่
ต้องระบบทีมงานของโรงงานอย่างเดียว
ใช่
ที่จะโอเคอยู่
ใช่ใช่ครับต้องทางตรงของเขาเลย
ใช่ ใช่ใช่ ต้อง เคมีเดียวกันอ่ะก็ไปกันได้แต่มันไม่ข้ามสายพันธุ์เนี่ยผมว่า
ครับ เหมือนน้าก็เป็นคนดีตลอด
ใช่ <laughs> ผมก็อยู่กับเยชิงมานาน
ลองข้ามไหมฮะอยากเป็นคนบ้าไหมครับนาราม
ก็คือถามว่า ถ้าผมเป็นเมื่อก่อนอ่ะสมัยวัยรุ่นเนี่ยผมว่าผมคงจะบ้ากว่านี้
ครับ ต้องไปสายคนบ้าเลย
ใช่คือผมบอกแล้วว่ารถผมทุกคันนะถ้าผมจับแล้วหรือผมทำแล้วคือต้องสุดถ้าไม่สุดไม่ใช่รามสงขลาคือผมนี่แหละ
นี่
ครับผม
ของจริง
ใช่ครับ
ของแท้
ครับ
นะประมาณนี้ท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
นารามครับสุดท้ายนะฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยมี
ครับ
ร้านหรือรับทำอะไรไหมครับฝากท่านผู้ชมในรายการหน่อยครับ
ผมเองก็ไม่ได้มีร้านนะครับผมไม่ได้มีร้านแต่ว่าความใจชอบใจรักรถทุกคันที่ผมทำตรงเนี้ยจอดอยู่ที่บ้านนั่งดูแลก็สบายใจ
ครับ
คือเป็นความฝันที่เรามีตั้งแต่เด็กๆแต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อไม่มีโอกาสได้ดูแลไม่มีโอกาสได้ครอบครองแต่วันนี้เราทำงานเราดูแลเราอยู่ได้ เราก็เลยซื้อตรงนี้มาเป็นความฝันของเราที่เรา อยากจะมี
ครับ
ถึงมันจะเป็นรถเก่ารถในตำนาน 90 แต่ถามว่ามันมีความสุขทางใจ
ครับ
ใช่ไหมครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยว่า สิ่งไหนที่มีความสุขก็ทำนะครับมีโอกาสก็ดูแลก็ทำ ดีกว่าได้แต่คิดแล้วไม่ทำความสุขจะไม่เกิด
นะผมถามสั้นๆเลยผมเปิดประเด็นให้เลยครับนะสมมุติว่ามีน้องๆคนหนึ่งว่าอายุประมาณ17
นะครับ ครับ
18 19 อยากจะเป็นนักขี่นักแข่งหน้าใหม่เงี้ย
ครับ ครับ
ไปขอเข้าในสำนักนะมีฝีมือระดับหนึ่งพอตัวแล้ว
อืม ครับ
นะผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งวงการรถของเราไม่ว่าจะเป็นทางแดกทางตรงทาง
ครับ
ถ่ายรถรอบรถ circuit ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
ผมว่ามันจะต้องมีคนต่อ
ใช่ใช่
ตอนนี้นะให้ใครเป็นคนขี่
ก็คือตอนเนี้ยผมเองอ่ะอยากจะวิชาที่มีอยากให้กับน้องๆแต่
เปิดโอกาสเลย
ได้เปิดโอกาสเลย แต่ผมก็พยายามไปสอนนะไปขี่สนามไปบิดเวย์ผมก็ไปนะไปขี่ไปอะไรก็พยายามดูว่า แนวทางของการทิศทางในการขี่เนี่ยพยายามไล่เด็กบ้างแล้วก็นำลายบ้างเนี่ยก็พยายามสอนให้เรื่อยๆ
ครับ
ก็เด็กหลายๆคนก็ได้ซึมซับจากผมไปก็เยอะ
มีแวว
ใช่ ก็ตอนนี้หลายคนก็คือขึ้นไปขี่ไทยแลนด์บ้างขึ้นไปขี่ยามาฮ่าบ้าง
เนี่ยผมชอบตรงนี้ครับ
ก็ เป็นแนวทางที่ว่าเราอะไรที่เรามีวิชาที่เรามีที่เราได้มาเราอยากให้น้องๆเพราะวิชาเราเอาไปไหนไม่ได้ต้องถ่ายทอดกับน้องๆ
นี่แหละที่ผมอยากจะสื่อสารท่านผู้ชม
ครับ ครับ ใช่
สั้นๆง่ายๆ
ครับ
แล้วเรามี Facebook ไหมครับ
มีครับ
อ่ะฝากเลยครับ
ครับเว็บผมก็รามทองสุวรรณนะครับมีอะไรก็ทักมาได้มาคุยได้นะครับ
ครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับรถ
ครับผม
NSR อยากจะทำให้แรงหรือเป็นยังไงก็เดี๋ยวทักมาถามนารามได้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ก็คุยได้ผมเองก็ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่สงขลานะครับมีอะไรก็ทักทายได้นะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็มีทั้งฝ่ายปกครองทั้งอันนี้คือความชอบ
ได้ครับ ครับนาราม
แต่อาชีพหลักก็คือทำธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8โคกไร่
ครับ ครับ
สงขลานะครับมีอะไรทักไลน์ได้นะครับ
ครับนะ ได้ครับ
ครับ
นารามขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอสโมไทยแลนด์ครับอยู่กับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
NSR รหัส
ครับผม
R รถ circuit ของนารามคันแรงคันนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ